ความฝันคือเพดานความสำเร็จ เก็บทุกเม็ดอุปสรรคที่ขัดขวาง มีความเชื่อจงมุ่งมั่นอย่าปล่อยวาง ระหว่างทางอาจเหน็ดเหนื่อยอย่าถอดใจ กล้าฝันใหญ่แล้วไปให้ถึงฝัน ที่ที่มันแตกต่างจากที่ไหน ที่ที่ซึ่งไม่มีวันเหมือนใครๆ เหมือนทำไมก็ฝันเป็นของเรา เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และขอสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุภางค์พรหมวาท นิสิตปริญญาโท ชั้นปีที่ 1 กลุ่มเรียนที่ 5 สาขาบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ทุกท่านคะ ดิฉันมีคำถามที่อยากมาถามทุกท่านในที่นี้ ทุกท่านเคยฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไหมคะ แน่นอนค่ะ ทุกคนมีความฝัน แต่หลายครั้งเราก็รู้สึกไม่มั่นใจในตนเอง วันนี้ดิฉันจะขอพูดถึงขุมพลังความเชื่อมั่นที่สามารถนำพาเราไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ได้ ความเชื่อมั่นไม่ใช่แค่การคิดว่าเราทำได้ แต่เป็นพลังที่ส่งเสริมให้เรากล้าทำในสิ่งที่เราฝันด้วยค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ถ้าหากทุกท่านมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าเรายังขาดความเชื่อมั่นในตนเอง แล้วเราจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรล่ะคะ ความเชื่อมั่นทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆ และสามารถทำให้เรายืนหยัดได้ แม้ต้องเผชิญกับปัญหาในเรื่องใดๆก็ตาม ลองนึกถึงนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จ หรือผู้ประกอบการที่เปลี่ยนโลก ดิฉันขอยกตัวอย่างเรื่องราวของโทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์ไฟฟ้า เขาเคยล้มเหลวมาหลายครั้งก่อนที่จะค้นพบหลอดไฟ แต่เขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ เขาบอกว่าผมไม่ได้ล้มเหลว ผมเพียงแค่พบหมื่นวิธีที่ไม่ทำงาน ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าหากเขายอมแพ้ตั้งแต่แรก แล้วโลกของเราจะเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องจำไว้ค่ะว่า ความเชื่อมั่นไม่ได้หมายถึงการที่ไม่มีความกลัว แต่หมายถึงการที่เรามีความกล้าที่จะเผชิญกับมัน มีหลากหลายวิธีค่ะ ที่เราสามารถสร้างความเชื่อมั่นด้วยตนเองได้ 1. การตั้งเป้าหมายเล็กๆ สำหรับหลายๆ คนอาจคิดว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ความจริงแล้วนั้นการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ก็มีพลังมากมาย เป้าหมายเล็กๆทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้ทีละขั้น ช่วยให้เราลดความเครียดและเห็นความสำเร็จในแต่ละวัน การทำสิ่งเล็กๆ ให้ประสบความสำเร็จ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราได้ค่ะ 2. การเรียนรู้จากความล้มเหลว ทุกท่านเคยมีประสบการณ์ล้มเหลวในชีวิตหรือไม่คะ สำหรับบางคนอาจจะเป็นการสอบไม่ผ่าน ความสัมพันธ์ที่ไม่สำเร็จ หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่ล้มเหลว ล้วนแล้วแต่สร้างความเจ็บปวดให้กับเราเป็นอย่างมาก แต่จงจำไว้ค่ะว่า ทุกความล้มเหลวคือบทเรียนของชีวิต ที่จะทำให้เราได้เติบโตขึ้น 3. ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน ถ้าหากเรากำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การมีคนรอบข้างที่คอยสนับสนุน สามารถสร้างความแตกต่างให้กับเราได้เป็นอย่างมาก คนเหล่านี้อาจไม่ใช่แค่เพื่อน หรือคนในครอบครัว แต่เป็นคนที่คอยส่องแสงสว่างให้กับเราในช่วงเวลาที่มืดมน และเป็นแรงผลักดัน เวลาที่เราเริ่มมีความสงสัยในตนเอง การมีคนรอบข้างที่เชื่อมั่นในตัวเรา จะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอยกตัวอย่างเรื่องราวของไมเคิลจอร์แดน เขาเป็นนักบาสเกตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ เขาเคยถูกตัดออกจากทีมบาสเกตบอลในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อเขากลับบ้านและบอกแม่เกี่ยวกับความผิดหวัง แม่ของเขากลับบอกว่า ลูกเป็นนักบาสเกตบอลที่เก่งที่สุดในสายตาแม่ คำพูดนี้ทำให้เขามีกำลังใจ และเป็นแรงผลักดันให้เขาตั้งใจฝึกซ้อมมากยิ่งขึ้น เห็นไหมล่ะคะว่า นี่คือพลังของการมีคนรอบข้างที่เชื่อมั่นในตัวเราคำพูดเล็กๆ จากคนที่รักสามารถเป็นกำลังใจ และทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ สุดท้ายนี้ดิฉันขอฝากไว้ว่า ถ้าแม้แต่คิดเรายังไม่กล้าคิด แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรล่ะคะ จงกล้าที่จะเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าทำตามความฝันที่เรามี ขอให้ทุกท่านใช้ความเชื่อมั่นเป็นแรงผลักดัน เพื่อก้าวสู่อนาคตที่ทุกท่านต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ